ร้านอัคระหนุมานสกายบาร์นะคะ ที่นี่วิวสวยมากทุกคนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ถือว่าประสบความสำเร็จเยอะเหมือนกันนะ
หรอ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 
ปีนี้ก็ย่ำแย่อยู่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ปีนี้ทั้ง
หกเจ็ดของอันนี้คือยุ่งมากนะคะ แล้วแบบสิ่งที่พี่แบมพูดออกมา มันคือสิ่งที่เป็นความฝัน <laughs> รักทุเลดีค่ะ
ที่หนูอยากทำ ก็ดีใจตอนนี้ได้สามเดือนแล้วค่ะ ท้อง พิสดารแน่เลยอ่าแก่ยากซะด้วยสิ เอ้า
อันนี้พี่พิมพ์โดนอาจจะเจ็บได้
อ่า Merry Christmas ค่ะ กอไก่กางเกงในเหรอ
ก็ไม่แน่ ดูดูดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Bamboo นะคะ วันนี้คริสต์มาสย้อนหลังแล้วก็ Happy New Year ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะน้องแบมก็ได้มาจับฉลากกับพวกพี่นะคะ ที่ร้านอัคระหนุมานสกายบาร์นะคะ ที่นี่วิวสวยมากทุกคนค่ะ วิวสวยมากอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศที่นะคะ ดีมากๆ แล้วก็วันนี้นัดกันหนึ่งทุ่มนะคะ น้องแบมมาหกโมงครึ่งแต่เรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะมาสายสุด เป็นไงบ้า
สวัสดีค่ะ
ง Happy New Year ล่วงหน้านะคะ
Happy New Year อีกเช่นกันค่ะ
แม่มิวมานะคะ คนที่สองของวันนี้ในการจับฉลากของเรานะคะ เป็นไงมิวรถติดไหมเมื่อกี้ ติดเลยใช่ไหม
ติดเวอร์เลย
สวัสดีค่ะพี่ไม้พี่แนนนะคะ เป็นไงร้านนี้สวยไหม สวยมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนสวยครับสวัสดีคนสวย
พี่บิ๊ กเอ้ยเป็นไงคะบ้างคะน้องแอนมาช้ามากเลย
วันนี้อันนี้ก็คือติดเรื่องงานนิดหน่อย แต่ว่าก็รีบมาเพราะว่านัดกันไว้แล้วนะคะ อยากมาที่นี่มาก
ฮะทำไมถึงมาสาย
เวลาปกติ
ปกติกี่โมง นี่มันจะสามทุ่มแล้ว
อันนี้สองทุ่มของประเทศจีน เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
สองห้าหกเจ็ดปีนี้น้องออยเป็นไงบ้างคะ
ปีนี้ก็ย่ำแย่อยู่ค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้าง อีออยโทรไปบอกว่าแม่
คืนเดียว
มารายการนางร้ายไทยแลนด์ไหม สนุกนะ มาจอยๆ เล่นๆยังไงก็ฝากรายการนางร้ายไทยแลนด์ซีซั่นสองด้วยนะคะ
เฮ้ย มันสนุกมาก ว้าวว้าย
ฝากติดตามด้วย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเธอเป็นยังไงบ้าง
ถือว่าประสบความสำเร็จเยอะเหมือนกันนะ
หรอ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 ทำอะไรทำอะไรบ้าง
หนึ่งเลยก็เรียนจบแต่งงานแล้วก็ล่าสุดมีบ้านนะคะ
ว้า อุ้ย
หกเจ็ดของอันนี้คือยุ่งมากนะคะ เพราะอันนี้เตรียมสอบตั๋วทนายด้วย แล้วก็เตรียมเปิดร้านดอกไม้ในปีหน้าด้วย
ว้าย spoil หน่อยว่าร้านร้านดอก
ใช่เพราะปีหน้านี่หนักมากเลย ปีหน้านี่หนักมากจริง
spoil หน่อยว่าร้านดอกไม้นี้เป็นยังไง
คือนี่ฝันเรื่องร้านดอกไม้ของอันนี้ไว้เนี่ยสักประมาณกลางปีนี้นะคะ
อืม อือฮึ
แต่นี่มีความรู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
เออ
แล้วอยู่พี่แบมก็บอกว่า
อ่ะ แล้วก็
พี่แบมบอกว่าอยากปรึกษาน้องไอ้นี่เรื่องสัญญาเรื่องกฎหมายเนอะเพราะเราเรียนกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บังเอิญไปถามว่าพี่จะทำอะไร
ใช่ ใช่ใช่ <laughs> ใช่
แล้วแบบสิ่งที่พี่แบมพูดออกมา มันคือสิ่งที่เป็นความฝัน <laughs> ไม่แล้วทุกคนที่ที่ที่มาเปิดร้านด้วยค่ะ
ที่หนูอยากทำ
ด้วยกันนะคะ หุ้นส่วนกันเนี่ย
คือบังเอิญ
ทุกคนมีความฝันที่มันเป็นเส้นทางเดียวกันเออมันมันเหมือนกันมากๆแล้วแบบเราคุยกันได้ดีแล้วไปได้ดีเลยนี่คิดว่าร้านของเราในปีหน้าเนี่ยมันจะแบบปังมากจริงๆปังแน่ๆ
มันทางเดียวกันใช่มันงง ใช่ใช่ ปีหน้ามันต้องดีมากๆแน่ๆ
จริง ๆจริงๆ Flower ใช
ใช่ไหม Blooming Flower Cafe นะคะ
่ ค่ะ
อยู่ตรงที่ Town in Town
ใช่ ใช
ปีห่น้ากะว่าจะเปิดประมาณกุมภาพันธ์เนี้ยต้องเปิดแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งปีตลอดทั้งปีทุลักทุเลดีค่ะ <laughs> ทรมานทุลักทุเลแต่ว่าไปได้สวย
ใช่
I love you มากเลยนะ แบบ you แบบว่า Amazing Thailand World เป็นไงบ้างคะ ปีดีทั้งปี
ก็โอเคดีค่ะ
โอเคอยู่แล้วพี่ล็อกอ่ะ
เขาดีใจ
เขาดีอยู่แล้ว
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 ก็ดีใจตอนนี้ได้สามเดือนแล้วค่ะ
ท้อง
ไม่เข้าห้องน้ำสามเดือนแล้ว
ปีนี้เป็นยังไงแล้วปีหน้าเป็นยังไง
ขอให้ดีขึ้นทุกปีทุกปีละกัน
เพราะเราเป็นแก๊งพญานาค อันเนี้ยพูดจริง
คือเราบูชาพญานาคหรือเราหน้าเหมือนพญานาค
พญานาค เราบูชาพญานาคเราแก๊งพญานาคจริงๆเพราะว่าอันนี้ฝากไว้จริงๆนะคะว่ากำลังจะทำท่านพญามุจลินขึ้นมานะคะประมาณกลางเดือนเมษา
เธอสร้างเหรอ
ฉันสร้างค่ะ
ที่ไหน
จะไปกาฬสินธุ์ตรงของหลวงปู่ศิลา
ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
มาบุญด้วยสาธุค่ะ แบบทั้งหมดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยเป็นไงบ้างคะ
อ่า
ปีนี้ทั้งปี
เหนื่อย
แต่เราสู้ได้
สู้ได้สบาย
ปีหน้าเราผ่านไปได้ดีแน่นอน
คิดว่าเหนื่อยเหมือนเดิม
ไม่สิเรามี
หมายถึงเหนื่อยเรื่องอื่นเหนื่อยเรื่องอื่น
ข้างๆกายเรื่องอื่นไงอ่ะเจ่อแก๊งเราไม่มีทางเหนื่อย
ใช
เพราะว่าเหนื่อยกว่าเดิม
เหนื่อยที่ แค่กว่าจะมาได้เนี่ยยากมาก
แล้วฝากว่าปีหน้าจะเป็นยังไง
ก็ขอให้ดีกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นก็ผ่านไปด้วยความที่ละเหตุนะฮะเดี๋ยวปีเก่าก็ผ่านไปปีใหม่ก็มา
เชื่อพี่บิ๊กเขาบอกว่าแค่แบบเห็นเบอร์โทรศัพท์เห็นอะไรนิดนึงอะทักแบบแม่นมากๆ
อ่า ขายของเลยเพื่อมีใครสนใจนะติดต่อคุณแบมได้นะฮะเดี๋ยวดูให้ดูฟรีนะฮะดูฟรีไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับ
มีต้องการติดต่อได้เลยใช่ไหม
ติดต่อได้ครับ
พี่บิ๊กวันนี้จับฉลากด้วยกันไหม
จับฉลากครับแต่คิดว่าสิ่งที่เอามาเนี่ยนะก็หรือ
เขียนให้ได้
บิ๊กได้เลยก็หรือโบนะต้องผูกโบ
มอม้า
มอม้า
มอม้าจะเป็นอะไรนะไม้
เซอร์ไพรส์ค่ะ ไม้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมอม้ามีด
อุ้ยแรงไป
ทันทีนึกไม่ออกจริงๆนะ
ต้องเดา
นิ้วนม
โอ้
มันเบสิกไปใช่ปะโอเค
ต้อง ต้องคาดไม่ถึง
ต้องคาดไม่ถึงแล้ววันนี้จับฉลากพี่ล็อก
รอเรือ
ลอง
เรือหางยาวค่ะ
รอเรือเออ
ถ้าบอกปุ๊บอาจจะรู้เลย
จริงเหรอ
เป็นสิ่งมีชีวิต
อะไรอ่ะรอเรือสิ่งชีวิต ลิงเหรอ รอลิงเหรอ
ใช่ก็ลิงรอลิง
เรือ ลูกเหรอ รอเรือ ลูด หลาน
ภาษาไทยเราตกเนาะ
ปกติ
รถหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นรถ
รถเธอเอาคนมาจับฉลากเลยเหรอ
ใช่อาจจะเอารถมาจับหรือเปล่า
โชกุนอ่ะพี่กอไก่นะ
วันนี้ใช้กอไก่
กอไก่จะเป็น กระดาน กระดาษ แก้วกากากเพชร เพชร
คืออะไร
ไปเรื่อย
กินเหล้าป่ะเมา
กินเหล้าปะเมา
เมาวะเมื่อกี้
เมามากแก
เหมือนเมาปะเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
สิ่งมีชีวิตไง
ของหนูว่าเป็นสิ่งมีชีวิต
กระต่าย
เจ้ากระต่ายมาจับ คาดว่าของขวัญปีนี้จะเป็นยังไง
คิดว่าใช้ได้ทุกคนดีกว่า
หมวดของเธอเป็นอะไร
เป็นออ่างค่ะออ่างออ่างอะไรนึกอาจจะเป็นน้ำมันออยก็ได้
ออ่างใช่ไหมออ่างจะมีอะไรบ้างนะ หรืออ่างจะเอาอ่างมาจับเหรอโอ่งปะ
โอ่งเลยเหรอ
ใช่หรือจะเอาโอ่งมาจับ
โอ่งมังกรศรีราชาอืม
ถูก
ไม่ใช่ศรีราชาเหรอ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเออแล้ววันนี้จับของขวัญอักษรย่อตัวอ่าง
<laughs> ราชบุรี
ใบให้ก็ได้ว่าเป็นเอ่อพวกอโรมาอะไรอย่างงี้
คิดไว้ อ้า จริงเหรอเหมือนยายออยปะเนี่ยยายออยก็อารมณ์มากแล้ววันนี้เรามาจับของขวัญกันใช่ไหม
ใช่
แล้วของขวัญของพี่คือ
ตัวอักษรมอม้า
จริงเหรอมาม้ามันจะมีอะไรบ้าง
นอหนู
นอหนูนอหนูจะเป็นอะไรอ่ะหนังยาง
เอ่อใบให้ใบให้ว่าเป็นของที่โดนแล้วเจ็บ
มันเป็นอะไรวะตัวละเจ็บตัวละเจ็บอะไรวะ
โดนแล้วเจ็บโดนแล้วเจ็บ
แหนบแหนบ แหนบแหนบแน่เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เอาไป เอาไปดู เอานะคะทุกคนค่ะเราก็เริ่มจะจับฉลากแล้วนะคะใครเด็กสุดในนี้
แบบไง
แบมไงโอเคงั้นแบมจับกับคนแรกเด้อเด้อเด้
แทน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 
อเด้ อ แทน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 น้องออยอยู่ตัวเองชื่อใครคะเนี่ยได้ของใครวะ
แทนแทนแทน เปิดมาชื่อตัวเอง
เปิดเลยเปิดเลย ได้ของพี่โชกุนค่ะ
ว้า
จริงว้า
เชิญพี่โชกุนมอบ
อา Merry Christmas ค่ะ
เออเปิดเลยเปิดเลย
อักษรย่อโชกุนกอไก่กางเกงในเหรอ
ก็ไม่แน่ดูดูดู
กระเป๋า อุ้ยน่ารั
น่ารักไหมเอาไว้ใช้จ่ายตลาดนะ
ก โอ้ยใช่สิน่ารักมาก
กูก็ได้ของมึง
จริงป่ะจริงป่ะ แบมโบ
ดวงสมบูรณ์ล็อกมงป่ะ
ลาโมงป่ะ หล่ งงไอ้ทายก่อนคืออะไรใบไม้
บาร์บี้
ผิด อ๋อแกเลยแกเลย
ช่วยเปิด
พิสดารแน่เลย
แล้วนาง
อ่า มา แก่ยากซะด้วยสิ เอ้า ยังไม่เจอ
บอกแล้ว Care Bear
จะมีอีกค่ะมันมีอีกค่ะบอยไม้ บอยไม้ไงหยิบเข้าไปอีก พอแบงค์แบตเตอรี่
โอ้ยเพิ่งถาม
เอาแบงค์บอยไม้ค่ะแบตเตอรี่เลยเหรอ
จับจับจับอันนี้ละกัน ว้าวได้ของพี่ใหม่
ของใครนะ
ได้ของแฟนตัวเอง
ตื่นเต้นมากเอาไม่ตื่นเต้นพอดูแล้ว แปรงแต่งหน้า
ใช่ภาษาอังกฤษ Makeup brush เออ
เมคอัพ เฮ้ย
เครื่องสำอางแน่นอน Fenty Beauty ค่ะ โอ้
มิวมิวมิว
มิวกี้
มิวเออมาคืออะไร
มาร์กหน้าค่ะ มาร์กตาแล้วก็มาร์กปาก
ออก ออกออก
โอเค
เก
ค่ะ อันนี้เพื่อนฝากมาแต่ตัวอยู่เกาหลี ทาดา eye cream ค่ะทุกคนเผื่อคนนอนดึก ไม่มี ออย ของน้องออย Sephora เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน แต่ว่าของออยเป็นเป็น อายแชโดว์ที่เป็น brush อีกทีหนึ่ง
อ่า เปิดให้ให้เพื่อนดู
อ่า นี่
เธอ สาวเกาหลี
เกาหลีนะคะ
นี่ขอบคุณค่ะ
มาเลยพิมพ์พิมพ์
พิมพ์ พิมพ์
เอขอบคุณค่ะ
เออ
อะไรอ่ะ Power Puff Girl น่ารักมาก
เราจะทำเพื่อพิมพ์เอง แน่ อันนี้พี่พิมพ์โดนอาจจะเจ็บได้ เพราะว่ามันคือน้ำตก เออ อาจจะเจ็บ อาจจะเจ็บ แก่แก่แล้ว
อ๋อ เป็นอโรมา สกอตแท้
ชื่อร็อกรังนก
ดีเลยค่ะ บำรุงสมองเพราะเดี๋ยวหนูจะสอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอนนี่อโลมาก
วันนี้นะคะก็ happy ending สุดๆ ทุกคนค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนในนี้นะคะ วันนี้ทุกอย่างมันจะจบสิ้นไปใช่ไหมคะ แต่ความสัมพันธ์เราทุกคนน่ะจะอยู่กันไปตลอดยาวๆ จะ happy ending ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็รวยรวยจากปีนี้รวยอยู่แล้ว ปีหน้าขอให้รวยก้าวกระโดด แล้วก็มีงานเข้าเยอะๆ มีงานเข้าไม่พอก็ส่งงานกันมาบ้างนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ค่ะ
สำหรับของขวัญค่ะ
ฝาก
แชร์กด subscribe
กดติดตาม เออกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ฝากร้านดอกไม้ ร้านคาเฟ่แบม แล้วก็ฝากนางร้ายไทยแลนด์ แล้วก็ฝากผลงานของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ